เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม reef kung channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปแบบแจกผลไม้ให้กับคนอื่นนะครับ มาเดี๋ยวทำการเอากันเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ผลแสงหรือเปล่า ถ้าได้ผลแสงนี่คือแบบเพื่อนโชคดีมากอะมาส่งผลไม้ให้แล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการถือผลไม้ครับ อ่า นี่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 ครับเพื่อนคนนี้ครับ ผมจะให้เขาครับ อ่า ให้ไปเลย โอเค เพื่อนเขาต้องการครับ อ่า กินเลยเพื่อน กินเลย กินเลยเพื่อน วันนี้อาจเสียงเบาไปหน่อยนะ ไปไป เพื่อนไปไหนอะเรามีผลลอยนะ อ๋อ อ๋อ เป็นผลไฟงั้นเหรอ อ๋อ ผมก็เคยใช้นะผลไฟ มัน มันคุ้ม มันคุ้ม คุ้มจริงๆ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มา มาไอ้นั่น มาแจกผลให้กับคนเขานะครับ นี่ครับ มาแจกให้กับคนนี้ครับ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนผมนะครับ อืม อืม โชคดี ดีนะไม่โชคดีเท่ากับได้ผลสะ <laughs> ตีดีเร็วตาย เขาบอกขอผลหน่อยใช่ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวไมค์ของตัวเองนี่มันโหทิพย์เหลือเกิน เอาให้คนอื่นไปแล้วจบ นี่ไง งั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปแล้วบายนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับ ไป โอ้ย ตอนนี้ผมกดปุ่มอะไรไม่ค่อยติดเลย